สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว เอฟ ซี Aof Kolok ทุกท่านนะครับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่หนึ่งนะครับ เพื่อนๆติดตามกันให้ดีนะครับ ผมจะมาอธิบายเกี่ยวกับ วัตถุมงคลพระปิดตาหลวงพ่อคนวัดบางแสะนะครับ เริ่มตั้งแต่ อี พี หนึ่งนะฮะ ก็คือยุคแรกนะครับ เป็นยุคปี สองพันสี่ร้อยหกสิบ นะครับ ว่ามีวัตถุมงคลแบบไหนมั่งและเป็นอย่างไร ติดตามชมกันครับ ยุคแรกเดิมทีเลยนะครับ หลวงพ่อคน วัดบางแสะประเทศมาเลเซียนี่นะครับ ทำยุคแรกมาในปี สองพันสี่ร้อยหกสิบ นะครับ เป็นปี ที่หลวงพ่อคนเริ่มทำวัตถุมงคล ชิ้นแรกขึ้นมานะครับ ก็เลยอาจจะยังไม่สวย เท่าที่ควรนะครับ แต่ว่า เอกลักษณ์ของหลวงพ่อคนวัดบางแสะนะครับ เพื่อนๆก็น่าจะรู้กันดีนะครับ เป็นเอกลักษณ์เกี่ยวกับมีดใช้มีดการปาดแต่งนะครับ แล้วก็วัตถุมงคลของท่านเนี่ยแบ่ง เป็นยุคๆไปนะครับ แต่ อี พี นี้ผมนะครับได้นำ ภาพและประสบการณ์ที่เล่านะครับ เกี่ยวกับปี สองพันสี่ร้อยหกสิบ คือยุคที่หนึ่งนะครับ มาให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังว่า วิธีการดูพิมพ์นะครับ ดูยังไงมีกี่พิมพ์นะครับ หลักๆก็มีด้วยกันทั้งหมดสามพิมพ์นะครับ คือพิมพ์แรกที่ผมเอามาให้ชมเนี่ยคือพิมพ์แจกแม่ครัวนะครับ เป็นพิมพ์ค่อนข้างเล็กนะครับ แล้วก็ มีการปาดแต่ง แต่ไม่มีปาดแต่งก็มีนะครับ แต่ว่าให้ดูเนื้อเป็นหลักนะครับ พิมพ์ปั้นเนี่ยส่วนใหญ่จะดูเนื้อ มวลสาร ถ้าเข้าพิมพ์เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นก็คือแท้นะครับ แต่เดี๋ยว อี พี หน้าผมจะมาสอนดูอีกทีนะครับ อี พี นี้ผมบอกพิมพ์หลักๆดูก่อนว่ามีอะไรมั่ง สำคัญก็คือมีพิมพ์ แจกแม่ครัว พิมพ์เต็มองค์นะครับ พิมพ์คือพิมพ์นั่งเต็มองค์ แล้วก็อีกพิมพ์หนึ่งคือพิมพ์พิเศษคือพิมพ์สองหน้านะครับ พิมพ์ ล้วนแล้วแต่เป็นพิมพ์หายากทั้งทั้งสิ้นนะครับ เพื่อนๆลองพิจารณาและดูนะครับ ยังไงก็ฝาก ติดตาม อี พี หน้านะครับ ผมจะมาบอกว่า พิมพ์สองหน้าแยกยังไงดูยังไงนะครับ สำหรับ อี พี นี้ก็ ขอขอบคุณเพียงเท่านี้นะครับ ว่ามีสามพิมพ์หลักนะครับ เพื่อนๆจำดีๆนะครับ ก็คือพิมพ์แจกแม่ครัว พิมพ์เต็มองค์ แล้วก็พิมพ์สองหน้านะครับ ขอบคุณครับ